สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิซซ่าของผมนะครับ แล้วเราก็ยังอยู่กับเกม World of Warship กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีเรือประจันบานสายใหม่ลำแรกนะครับ ที่ปล่อยออกมาให้ทุกคนได้เล่นกัน นั่นก็คือ Ipiranga นะครับ เป็นเรือประจันบานสายแพนอเมริกัน ซึ่งเรือสายนี้เนี่ยจะเป็นเรือที่เน้นปืนรองเป็นหลักนะครับ ปืนหลักจะไม่ค่อยดี แต่ว่าเกราะจะโอเค แล้วก็มีปืนรองที่ค่อนข้างกระบอกโต แล้วก็มี skill พิเศษสำหรับปืนรองมาให้ด้วยนะครับ โดยใน tier 8เนี่ยเจ้า Ipiranga เนี่ยจะยังไม่ได้ปืนรอง 234 มม นะครับ จะยังเป็นปืน 152 อยู่ แต่ DPM ของ damage ปืนรองก็ค่อนข้างใช้ได้เลย ถ้าเทียบกันกับรุ่นพี่ที่มาก่อนอย่าง Atlantico ที่เป็นประจันบานปืนรองสายแพนอเมริกันด้วยกันนะครับ ที่อยู่ tier 8 เหมือนกัน DPM อาจจะดูเหมือนว่าน้อยกว่า แต่ว่าด้วยความที่เขามี skill พิเศษที่ไป buff DPM ระยะปืนรองของเขานะครับทำให้ขึ้นมาได้พอๆกันเลยนะครับ ต่างกันนิดเดียว แต่ว่า Atlantico จะมีเป็นปืน 234 นะครับ ก็คือจะแรงกว่าแล้วก็เจาะเกราะได้มากกว่านะครับ แต่อีกสิ่งที่ต่างออกไปจาก Atlantico ก็คือเขามีกระสุน HE ให้เล่นด้วยนะครับ ไม่แย่มาก ถือว่าใช้ยิงให้ติดไฟยิงใส่พิฆาตหรือเรือทั่วๆไปได้โอเคอยู่ ในขณะที่ Atlantico เนี่ยจะมีแค่กระสุน AP นะครับ ทางด้านเกราะของเขาเนี่ย หัวเรือ 32 ท้ายเรือ 32 ดาดฟ้า 51 หนาเหมือนกันนะครับ 51 Superstructure 19 ไม่ใหญ่ขนาดนั้นนะครับ Superstructure แต่ว่าอาจจะพอกว้างออกข้างๆบ้าง แต่อาจจะไม่โดนยิงเท่าพวก Superstructure ของเรือเยอรมันนะครับ ด้านข้างด้านบน 51 กลาง 356 ลงมาเป็น 32 Torpedo Protection นะครับ เกาะข้างๆค่อนข้างเอียงเลย แอบทำให้ผมนึกถึงเกาะของพวกสายเคมลินเรือประจันบานโซเวียตนิดนึง ส่วนของ Citadel นะครับ Citadel อยู่พ้นน้ำนะครับ เลยออกมาหน่อย แต่ว่าหน้าตาแปลกมาก ดูเป็นแหว่งๆตรงกลางแล้วก็เป็นก้อนๆด้านหน้ากับท้าย แต่ Citadel เป็น slope ลงไปนะครับ 356 จุดนี้อาจจะทำให้ยิงเข้าได้ยากเนาะ Citadel ถึงจะอยู่เหนือน้ำแต่ด้านตรงกลางนี้ไม่แน่นะครับ น่าจะโดนยิงได้ง่ายกว่า เป็นสไตล์ที่แปลกมาก ทางด้านปืนของเขาเป็นปืน 356 นะครับ ปืนไม่ค่อยแม่นนะครับ dispersion การกระจัดคือระดับปกติ แล้วก็มี sigma 1.7 อาจจะทดแทนกันด้วยมีปืนหลายกระบอกนะครับ เราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งในแมตช์นะครับว่าจริงแล้วจะเป็นไง ไม่ค่อยแม่นนะครับ จะเน้นปืนรองไปซะส่วนใหญ่เลยทีเดียว เลือด 66,300 นะครับ ไม่แย่เลย Torpedo Protection 31%ความเร็วใส่ธงแล้วได้ 30 น็อตนะครับ Concealment 12.3 อัพสุดแล้ว ถือว่า Concealment ดีมาก ทางด้านของอัปเกรดที่ผมใช้นะครับ เพิ่มเลือดปืนรอง ลดโอกาสติดไฟติดน้ำท่วม เพิ่มระยะแล้วก็ความแม่นปืนรอง ลดระยะเวลาติดไฟติดน้ำท่วม แล้วก็ลด concealment นะครับ ในตัวช่องแรกเนี่ยสามารถใส่เป็นตัว Damage Control Party Modification 1 ก็โอเคนะครับ ส่วนในช่อง 4 จะเห็นว่าเขาไม่มีตัวเพิ่มความเร็วในการเร่งเครื่องนะครับ ตัวจู เพราะว่าลำนี้เนี่ยข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งของมันคือเขามีความเร็วเร่งเครื่อง built in เข้าไปในตัวเรืออยู่แล้วนะครับ เหมือนกับสายของพวกเวอร์มอนทำให้เวลาถอยเข้าถอยออกขับเดินหน้าถอยหลังเร็วขึ้นมาก ส่วนด้านของ พลังเวทมนต์ skill พิเศษของเขา นั่นก็คือเพิ่มระยะของปืนรอง เพิ่มความเร็ว reload แล้วก็ damage ให้ปืนรองนะครับ เป็นเวลา 30 วินาที โดยจะ build up ได้โดยการได้รับ potential damage หรือโดนยิง แล้วก็ยิงโดนศัตรูด้วยปืนหลักนะครับ อีกอย่างที่พิเศษก็คือ damage control ตัวซ่อมของเขาเนี่ยมีระยะเวลาทำการ 20 วินาที จากปกติส่วนใหญ่ 10 วิกันนะครับ แล้วก็ตัว heal ของเขาเนี่ยสามารถ heal ได้มากกว่าประจันบานทั่วๆไปนะครับ โดยประจันบานส่วนใหญ่จะ heal เลือดกลับมาได้ประมาณ 50% ของ damage ที่ได้รับ แต่ลำนี้จะอยู่ที่ประมาณ 60% นะครับ คือหลาย ๆ ครั้งจะสามารถใช้ heal ได้อย่างคุ้มค่าเลย ทางด้านของ skill ผู้การเนี่ย skill แรกคือลดโอกาสป้อมแล้วก็ปืนรองต่าง ๆ พัง หรือจะใส่เป็นซ่อมกับ heal reload ไวก็ได้นะครับ เสร็จแล้วผมใช้ Blitz เพิ่มความเร็วเรือตอนที่ไม่ถูกตรวจจับเสร็จแล้ว Adrenaline Rush เพิ่มระยะปืนรอง เพิ่มความแม่นยำปืนรอง ใส่ Concealment ลดตรวจจับ ลดลงไปเหลือ 12.3 เลยนะครับ แล้วอันสุดท้ายผมเอาเป็น Emergency Repair Expert เพิ่มระยะเวลา heal กับซ่อม แล้วก็เพิ่มจำนวน heal มา 1 อันนะครับ แต่อาจจะคุยกันได้ว่าระหว่างจะใส่ตัวนี้กับตัวกันติดไฟนะครับ ผมว่าก็ดูมีประโยชน์ทั้งคู่เลยถ้างั้นผมว่าเราไปลองกันเลยดีกว่าป่ะลุย ด้วยความที่เรือลำนี้เป็นเรือปืนรองนะ ผมจะพยายามดันเข้าไปให้ได้ดูนะครับ ถ้ามีโอกาสผมจะดันสุดๆเลย โอ้โห เร่งเครื่องไวมาก เราจะเล่นฝั่ง A แล้วกันนะ ไหนๆเราก็เกิดฝั่งนี้ละ ตอนนี้ความเร็วเราอยู่ที่ประมาณ 32 น็อตกว่าละ ถือว่าเร็วอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าได้ skill Blitz มาใช้ด้วย ระยะยิงเรา 18.7 นะ ไม่แย่มาก เพราะว่าเทียบกับ conceal แล้ว conceal เราน้อย เหมือนเครื่องบินจะเน้น spot นะ Monarch สองลำอยู่ด้านนี้นะ
Todas as estações, relatando a posição de um alvo estratégico.
Monarch 15 โล โอ้ ผมใส่ HE อยู่ <laughs> เอ้ย อาจจะได้ไฟนะ จะได้ดูไปด้วย HE เป็นไง โอ้ 3,800 ต้องระวังเซจงหน่อยนะ ต่อเขาน่าจะโหดร้าย โอ้ เจเกอร์อยู่นี่ สัตว์เขาเลย สัตว์เขาเลย เซเกอร์ เยเกอร์หลุดตรวจจับนะ โอ้ ไปดู โอ้ โดนหนึ่งอัน ต่อเยเกอร์ โดยรวมเหมือนเราจะถึกพอสมควรนะครับ ยังไม่โดน damage จังๆเท่าไหร่เลย ระยะปืนรองอยู่ที่ 11.5 โลนะครับ โอเค ถึงระยะปืนรองแล้ว โอ้ โดนไหม เฉียดนิดเดียว ปืนรองเรากำลังหลอยเขาอยู่ หัวหนักว่าไง โอเค ปืนรองเราเก็บได้ เจเกอร์อยู่นี่ อ๋อมี Monarch นี้อีกลำทำไม Monarch เยอะจังเลย มาครับ เดี๋ยวผมว่าเอาให้ขดาบยิงสองด้านเลย Monarch ซ้ายกับ Monarch ขวา ดูดิมันจะมันแค่ไหน แล้วผมกด skill ดูซิมันจะรัวไหม สองข้างเลย โอ้ยเหี้ยแล้ว โอเคดูซะว่าได้ AR นะ AR ช่วยนะ โอ้โห หลบอีกอันหนึ่งได้พอดีเลย รัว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  ยิงยิงปืนลอง เอามันลุก เหี้ย ปืนลองได้ damage แบบเป็นก้อนมาก สุดยอด นัดละพัน นัดละพันนะ ผมว่ามุมยิงปืนลองก็ดูใช้ได้ด้วย ไม่แย่เลย โอเค โมนาอีกลำหนึ่ง มาดูเครื่องบินพลาดเราไปนะ หยุดหลบต่อเจเกอร์ได้พอดี พวกมุมปืนลองใช้ได้จริงนะผมว่า เดี๋ยวเราจะได้ฮิวกลับมาละ น่าจะใช้ได้อยู่ โอ้โห ติดไฟ2อันเลยเหรอ โอ้พ้นไหม พ้นไหม โอ้โห พอดีเลย <laughs> สุดยอด สายชลีเฟนมีคู่แข่งแล้ว ตาแรกได้แสน damage ไม่แย่เลย จมหนึ่งลำ ได้ไฟด้วยนะ ขนาดผมแทบไม่ได้ยิง HE เลย ส่วนใหญ่ได้มาจากปืนลองเลย <laughs> top หัวบอร์ดนะ damage ปืนหลัก 38,000 แต่ปืนรอง 63,000 แทงไป 1,500,000 ไม่แย่เลย โอเค เราเกิดฝั่งนี้น่าจะมันอยู่ เรือดำน้ำน่าจะเกิดตรงข้ามแล้วด้วย พูดแต่เรือมันเร่งเร็วจริงนะ ผมว่า พุ่งแบบพุ่งออกตัวเลย เป็นสายเรือที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ปืนรองคือปืนหลัก และปืนหลักเป็นปืนรองนะ เราจะเข้าไปใกล้ๆนะ ไปช่วยออสเตอร์กอตแลนด์ ถ้าเขา spot พิฆาตได้ เราจะได้เอาปืนรองช่วยยิงนะ แต่ดูแล้วสิ่งที่ต้องระวังก็คงต้องเป็นตอร์ปิโดนะ ถ้าดันเยอรมันเนี่ยดันง่ายกว่าตรงที่ว่ามี hydro ช่วยตรวจจับตอร์ปิโดได้นะ ป้อมปืนส่วนใหญ่ชี้ไปทางด้านหน้านะเนี่ย เวลาเราหันแล้วหมุนได้ง่ายเลย ทำให้ damage ส่วนใหญ่จากปืนหลักเรานี้ก็สามารถโฟกัสที่เป้าหมายได้อยู่นะ เวลาหันซ้ายหันขวานะ ด้านนี้อยู่กันเยอะเหมือนกันนะ โอเค ซักตรงนี้ เดี๋ยวนี้รับกระสุนอิซุโมะ โอ้ เขายิงไม่โดนเลย <laughs> อันนี้น่าสงสารกันนะ <laughs> โอ้ตายแล้ว 10 โลยิงไม่โดน
Todas as estações, concentrem fogo naquele alvo.
มา build up ลูก ขึ้น damage หน่อยลูก ไม่รู้พิฆาตอยู่ด้านซ้ายหรอไหม ผมเสียวจะโดนต่อยจากด้านข้างเหมือนกันนะ เพราะผมเปรี้ยวมากเลยผมว่า โดยเฉพาะกับเซิร์ฟเอเชียแล้วนะ แต่พิฆาตน่าจะอยู่หลังเกาะด้านนู้นนะผมว่า ดูจากทรงแล้วเขาต้องมีแค่โยโรผม ถึงจะได้ น่าจะไม่ได้อยู่ฝั่งด้านนี้ แต่ cap เริ่มขึ้นแล้ว แสดงว่าเขาออกไปแล้ว อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ จอห์นสตัน จริงผมอยากเน้นยิงจอห์นสตันมากกว่านะ เฮ้ย จอห์นสตัน เอา DPM เลยแล้วกัน ดูสิ เคลียร์พิฆาตได้จะเจ๋งมาก โอเค ดูทรงแล้วเขาจะค้างละ เขาจะชนเราหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ตายแล้ว บรรทุกเครื่องบินเป็น tier 6 ไม่น่าจะสร้างปัญหาอะไรกับเราเยอะขนาดนั้น ด้านนี้มีเบนสันอยู่นะ แต่มี Ipiranga อยู่ด้านนี้เหมือนกัน ช่วยยิงเบนสันหน่อย spot แล้วต้องรีบยิงนะ <laughs> ไม่โดนเลย <laughs> โอ้ คนยิงกันใหญ่เลย ขอยิงเรือใหม่หน่อยครับ เรือใหม่น่ายิงไหมครับ โอ้ เดี๋ยวผมชะลอเสร็จแล้วเร่งกลับมาแล้วก็ได้ความเร็วกลับมาไวมากเลยนะ เอาเบนสันมา เอาเบนสันมา เอาเมื่อกี้โดนต่อซาชิโอสวยมาก Ipiranga อีกลำอยู่นี่ แย่ละ เราเลื่อนน้อยกว่า ดูจะล้างไม่ดีละ เบนสันอยู่ด้านนี้เหรอ ก็ยังสปอตเราอยู่เลย นิวลัน เอาเลยแล้วกัน ไปไป มัน โอเค หลุดสปอตด้วย แต่ไฟ3อันช่วยด้วย โอเค เรารอดชีวิตมาได้ ผมจะวนกลับแล้วกัน ตอนนี้ไม่มีเหตุผลให้เราต้อง ดันเข้าไปหาพวกเขานะ โอ้ ติดไฟเลย พิฆาตอยู่นี่ โอ้ เราโดนติดไฟอย่างโหดร้ายมาก โอ้ พอดีเลย โอเค แต่ลองยิง Ipiranga หน่อยแล้วกัน เหมือนเป็นการดูไปในตัวนะว่าเกาะเขาเป็นไง ก็ยิงเกาะเขาดีอยู่เหมือนกันนะผมว่ากระดอนได้พอสมควรเลย แทงอยู่ 6,000 เห็นว่าเราฮิวกลับมาได้พอสมควรเลยนะ เบนสันอยู่นี่แล้ว โอเค ปืนหลักเราเก็บเขาได้ จบเกมพอดี โอ้ได้3 achievement เลย แต่ตอนนี้เราไม่ค่อยได้เข้าไปใกล้ได้ยิงเท่าไหร่เลยนะ ตั้งแต่เล่นมาโดยรวมผมว่าดีมากเลยนะลำนี้ สนุกมากเลย ตอนนี้คือแบบ feel อารมณ์แบบผมติดลมละ ป้อมกลางของข้างหลังนี้น่าจะเป็นป้อม 360 เลยนะ นากาโตะอยู่ด้านนี้ โอ้ อยู่ด้านนี้กันเพียบพอสมควรเลย เครื่องบินเขาบอกว่า จะเอาพิฆาตให้ได้ ผมยิงเรียกแขกแล้วกัน ให้เขามายิงผมแทน เดี๋ยวพิฆาตเราตายตั้งแต่ต้นเกมมันจะเสียเปรียบเกินไป ใจร้ายมากเฮียวนสปอตไม่หยุดเลยเฮีย พิฆาตอยู่นี่พิฆาตอยู่นี่เดี๋ยวดูดิปืนลองเอามาหน่อย ไหวไหมเนี่ย พิฆาตแล้วกั้นใจหน่อยลูก พี่ช่วยยิงอยู่ เอาเลยเอา DPM เลย จะได้เก็บมันให้ได้ ได้ว่าปืนลอง ยิงมัน โอ้โหหายพอดีเลยเหรอ โอเคได้แล้ว เคพิฆาตได้แล้ว สวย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  พิฆาตหมดแล้ว โอ้ได้ Citadel ชาวมาเทล What the fuck โอเคตอนนี้เรา โดนลุมอย่างโหดร้ายมาก เรายืนแทงมากจน skill เรากำลังจะได้กลับมาแล้วสุดยอดเหมือนกันนะ โอ้แล้วเราก็ถอยแล้วเราก็หลบต่อได้ โอ้ฮิวเราจะมาทันไหมเนี่ย แต่ว่าลาดิวอสต็อกอาจจะยิงเข้ายากนะ เกาะเขาน่าจะหนาอยู่ โอ้โหตายไปทีเลยอันนี้ตายไวไปนิดนึงนะ แต่เจ๋งอยู่นะฝั่งเราเคลียร์พิฆาตหมดแล้วผมว่าเดี๋ยวเล่นไปสักพักเรื่อยๆน่าจะชนะละ แต่ผมว่าดีเลยนะปืนลองตะกี้แบบคือผมอยากให้เคลียร์พิฆาตออกไปได้ก็แบบเคลียร์ได้อะคือแบบ หวังพึ่งได้อะ ถ้าพิฆาตเรา spot พิฆาตเขาได้เนี่ยก็ดีเลยตอนนี้ผมโดน spot ละ น่าอยู่แถวนี้ละ โอเคเจอ ต้องระวังนะเขามีสิทธิ์ที่น่าจะหยอดต่อไปละ ปืนหลังไม่โดนเลยนะแต่ปืนรองโดนอยู่ นี่ไงต่อไปดู ด้านนี้ก็ Ipiranga อีกลำเลยนะ โอ้ออกแลนด์ โอ้โห 21,000 ปืนหลัก ปืนหลักตื่นขึ้นมาเหรอลูก ยิง Ipiranga ด้วยกันไปก่อนแล้วกัน โอ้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 หลบต่อหลบต่อ <laughs> ขับจูขึ้นมาเพื่อหลบต่อได้ โอเคที่นี่อยู่นี่ อย่าละ มัน
Problema resolvido, senhor. Alarme de incêndio. Todas as estações precisando de disparo de suporte.
โอ้หลบต่อหลบต่ออีกหลบต่ออีกโอ้โห <laughs> เร็วมากสุดยอดจริง โอ้มีต่อด้านนี้ อย่างนี้ผมก็ต้องเป็นนิมิตใหม่ต้องมาเจอกับ Ipiranga อีกลำนึงสิ โอ้ การดวลกันของโชคชะตา ใครปืนรองจะเมฆกว่ากัน ผมลืมไปผมก็มีปืนหลักด้วย โอเค อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายโอ้โหตายพอดีเลย <laughs> แต่ได้เห็นนะได้เห็นชัดเจนเลยว่าเรือลำนี้คือแบบโหดมากถ้าเกิดได้เข้าระยะโจมตีของเขาในระยะปืนรองเนี่ย จบกันไปแล้วนะครับกับ Ipiranga นะครับเป็นเรือที่ผมว่าโหดนะโหดอยู่มันมากเลยที่ผมเซอร์ไพรส์แล้วว่าที่คิดว่ามันสุดยอดที่สุดน่าจะเป็นในเรื่องความคล่องตัวมันเนี่ยแหละอย่างตามเมื่อกี้ที่บอกว่าเร่งเครื่องจุกหลบตอได้แบบสบายๆเลยถ้าเรืออะไรเข้ามาในระยะปืนรองเราก็ละลายเขาได้เลยด้วยความที่มี skill สุดเทพด้วยแล้วก็ปืนรองเทพด้วยบอกได้เลยว่าปืนรองจัดจ้านมากปืนหลักก็พอใช้ได้โอเคอยู่ช่วยยิงช่วยเก็บอะไรได้มีจังหวะที่บางทีอยู่ดีก็แม่นขึ้นมาก็เหมือนกัน ก็ด้วยความที่เป็นประจันบานนะความปืนหลักมันก็จะ random หน่อยใครเป็นแฟนเรือประจันบานปืนรองสายตะลุมบอลนี้ก็แนะนำเลยว่าต้องมีจริงสายนี้นี่ขนาดเป็น tier 8นะริปเปอร์ฐานนี้เห็นเขาบอกว่าโหดกว่านี้อีกเยอะเลยแต่ว่าถ้าให้ไปเติมซื้อ Early Access ก็คงจะแพงไปหน่อยนะผมว่าแต่ถ้าใครคิดว่ามีงบอยากได้ก็ลองมาดูก็ได้ครับ แต่ผมบอกเลยว่าเรือเยอรมันมีคู่แข่งแล้วจริงๆ ถือว่าฝากคลิปนี้ไว้อีกคลิปนะครับสำหรับเกม World of Warships สนุกมากครับวันนี้เรือนี้ทำให้ผม impress จริงๆ มีความคิดเห็นชอบสนใจอะไรยังไง คอมเมนต์ไว้ได้กดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็คงขอพอแค่นี้ก่อน เราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า เพราะฉะนั้นสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย